สวัสดีชาว xshot ทุกคนกันด้วยนะครับมาคลิปนี้ผมก็มาเล่นอยู่ในโหมดมัมมี่นะครับและปืนที่ผมจะมาใช้นะครับก็จะเป็นปืน Unknown World Ray นะครับผมเป็นปืนแปดดาวนะครับที่คลิกขวาค้างไว้แล้วปล่อยยิงเป็นปืน sniper ได้นะครับผมแล้วคือแม่งแรงเนี่ยนะปืน snipe นะครับแต่ว่ามาในคลิปนี้ผมใช้แค่ปืนกลก็พอแล้วนะครับใช้ snipe ทำไมไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ไม่รอด โอเคครับผม มาพร้อมกับธนู 85 ด้วยนะเว้ยแต่ไม่ใช่ Light Rainbow นะครับผมก็เป็นธนูกากานี่แหละเฮ้ยมันก็ไม่ได้กากนะไปลง PVE อ่ะนะครับแต่ว่าตอนนี้คือจะอยู่รอดยังไงก่อน ห้องนี้ไม่โนด้วยนะครับอยากเล่นอะไรก็เล่นเลยนะครับตามสบาย ไปครับหนีก่อนไอ้เหี้ยมัมมี่เต็มเลย อยู่ไม่ได้แล้วครับ โอ้โหบนตึกแม่งก็มีมัมมี่อีกหาย มีตามมาปะไม่มีเนาะโอเค อยู่ท่อก็ได้ตอนนี้ผมอยู่ท่อคนเดียวนะครับ ไม่รู้ว่า แม่งจะรอดหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้ยินเสียงอะไรนะแต่คิดว่าแม่งมีมาแน่ไอ้พวกมัมมี่ ชิบหายแล้วเอาไงดีวะกู แล้วคือผมแม่งไม่มีพวกมีดวิ่งเร็วเลยเอ้ย นอกจากมัมมี่วิ่งเร็วก็ไอ้นี่แหละไอ้มีดวิ่งเร็วก็มัมมี่นี่แหละที่วิ่งเร็ว เอาแม่งก่อนเลยสัตว์เอ้ยลูกหมดไอ้สัตว์ อู้ดีนะมีสัตว์เลี้ยงเปลี่ยนกระสุนไวขึ้นนะครับ ก็ไม่แย่เท่าไหร่อุ้ยไอ้เหี้ยแย่แน่ไอ้สัตว์เอ้ยลูกหมดลืมดู เหลือ2คนตามหาด่วนเลย ห้องนี้ไม่โนนะครับบอมจีจีอะไรใส่ได้หมดอะบอกเลยเล่นเล่นอะไรได้ก็เล่นอะใส่ยับอะบอกเลย โอ้ เจอบอมอัดยับอีกแม่ง ไอ้พวกท็อปนี่แม่งเดือดทั้งนั้นอะ ไปครับ เปิดเกาะไปเลยเอ้าคือกูตบไม่โดนเหรอ ก็เกือบโดนนะเมื่อกี้แต่แม่งตายก่อนเลยตบไม่เข้าโอเคไม่เป็นไร เฮ้ยสองคนนี้ตึงอยู่พอได้ตึงอยู่ วิ่งซิกแซกไปเลยดีเอ้าไอ้เหี้ยร่วง <laughs> โชว์สเต็ปเทพซะหน่อยแม่ง เฮ้ยนี่ไง ทำไมมัมมี่ไม่ทำงานวะไอตัวดูดอะเรียบร้อย5-12ห้องนี้ได้เล่นแค่แป๊บเดียวเองแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกดใหม่ก็ได้นะครับไปครับไหนเลยขึ้นบน โอ้โหไม่ได้ใส่การ์ดเปิดช่องระเบิดมาด้วย จะวางระเบิดเคมอสโอเคไม่เป็นไร แค่นี้ไปก่อนก็ได้ หนีที่ขวาค้างไว้นะครับแล้วก็ปล่อย เนี่ยมันยิงแต่ไม่รู้ว่ายิงมัมมี่เข้าแรงหรือเปล่านะครับ ข้างล่างมีไหมอุ้ยข้างบนมีเป็นว่ะ ยิงดีรอเฮียอะไรอ่ะ อุ้ยมันเริ่มเยอะแล้ว เอ้ยเอาฟาโลลงไปก่อน เออตายแล้วมันขึ้นมาแน่เอายัง เฮ้ยรอดได้ไงวะก็ยิงดีครับรออะไร เอออย่าเข้าไปใกล้เพื่อนใจเย็น โอ้ยข้างล่างโอ้โหข้างล่างก็แย่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอมันมีขึ้นมานี่ไงฟาโลขึ้นมาแล้ว ยิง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  เออ ล่องหนขึ้นมาแล้วล่องหนขึ้นมาเพื่อนเห็นปะหน้า มันเห็นหรือเปล่าวะ ตายซะตายซะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเต็มมาเพียบ โอ้โหเฮ้ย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 แตกหนึ่ง หมดยัง เห็นมันขึ้นมาอีกแล้วเอ้า ล่องหนมาจากไหน ผมสามารถกระโดดข้ามไปอีกฝั่งเลยนะไอ้ตรงกำแพงฝั่งเนี้ยแต่กระโดดให้ดู กระโดดแล้วก็เดี๋ยวลง หรือเปล่า เอ้ยไม่สามารถวะแม่งเร็วไม่พอ แต่บางทีมันก็อาจจะเร็วพอแหละแต่แค่แบบว่าจังหวะมันไม่ได้ไง โอ้โห เดือดจังวะ ระเบิดไป วิ่งตามครับผม มาแล้ว โอ้โหจนมุมอะเอางั้นเลย ฟึบแตกหนึ่งครับผมแตกสองดิ แตกสองเอาสัตว์เลือดเยอะอีกนี่ไงแตกสองไปดิ จบเกมครับผมไปเดี๋ยวหาห้องใหม่ก็ได้ห้องเดิมนี่แหละนะครับผม ไป จะได้ยิงหรือเปล่านะครับเรามาดูกันไปครับลุยเลยครับผมเวลานับถอยหลังแล้วครับ ไปอยู่ไหนดี จุด B ดีกว่า B แม่งคนอยู่เยอะดี เล่นง่ายด้วยนะครับเวลาแบบยิงมัมมี่นะ มาแล้วครับโอ้โหได้เป็นมัมมี่ตาแรกอีกไอ้เหี้ย โอเคไม่เป็นไรมีตัวฟรีอยู่ เฮ้ยขอแล้วกัน <laughs> มาก่อนว่ะโทษที ตรงนี้ก็มี เรียบร้อยครับ เหลือหนึ่งคนอันนี้ของหนักเลย น่าจะอยู่บนหอหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยววิ่งตามหาก่อนนะครับฟึบฟึบฟึบไม่มีใครเอ้ยนี่ไงภาพยังไม่โหลดหรือเปล่าเรียบร้อยครับจบเกมอย่างรวดเร็วครับผม โอเคนะครับห้องไม่โนนี่ชอบเลยอ้าวห้องมันโนแล้วนี่หว่าโนบอมจีจีมีด วิ่งเร็วแล้วก็พวกปืนเคซี่เว็บนะครับโอเคโดนโนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวดูดไม่ได้โนเลือดไม่ได้โนโอเคลุยครับผม ไปแล้วมาแล้วครับผมอุ้ยติดด้วย ตัวตึงโคราช เฮ้ยตัวตึงโคราชซะด้วย เฮ้ยมาแล้วยิง เอามันลงไปเฮ้ยข้างหน้ามาชิบหาย ข้างหน้ามาแล้วโอเคล่วงไปแล้ว ต้องระวังนะครับอันตรายครับอันตรายมากเฮ้ยข้างๆโดนชิบหาย ยิงดิรออะไรอ่ะแตกกลางอากาศเลยยัดเข้เอ้า แล้วคือเพื่อนไม่มีการบอมชิบหาย เดี๋ยวลองเทสยิงเข้าดิ มันจะแรงได้สักแค่ไหนวะอุ้ยมาแล้ว เฮ้ยยิงไม่ออกยิงไม่ออก เกือบแย่ครับผม ไอ้เหี้ยไม่ลองเล่นแล้วแม่งปืนยิงไม่ออกเว้ย ปาระเบิดสกัดไว้ก่อนแม่ง ต้องดูครับเผื่อแม่งมีกระโดดมา ตอนนี้คือเงียบๆมาแล้วมาแล้วเหยื่อเรามาแล้ว ยิงดิยิงไล่เลย โอ้โหกระโดดรู้ดีซะด้วย อย่าปาระเบิดนะจ๊าบอย่า เฮ้ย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 สัตว์เกือบแล้วเกือบแล้วกูแตกโอเค มองอะไรวะ <laughs> เฮ้ยมันก็แรงกันนะเนี่ยแล้วลืมไปว่าไม่ได้ดู ว่าปืนเนี้ยแม็กสำรองมันไม่จำกัดเว้ย อย่างนี้ก็ยิงมันเลยเดี๋ยว ยิงเลย ไม่ต้องกลัวว่าลูกจะหมดนะครับ ถ้ามีปืนนี้เล่นอยู่ในท่อสักสองกระบอกก็คงจะดี ไม่ต้องขึ้นมา อยู่ข้างล่างไปดีแล้วขึ้นมาใหม่วะ เฮ้ยไม่แล้วไม่แล้วไปเลยตัวตึงโคราชอะ ชิบหายเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย อุ้ย แม่งมากันแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันมากันแน่ นี่ไงมากันแล้ว ปืนกระสุนไม่จำกัดอู้ไอสัตว์เอ้ยโดนเจอถ่านว่ะเฮ้ยทำไมห้องนี้มันเงียบจังวะแป๊บนึงนะอย่าบอกนะว่าผมปิดเสียงไว้นั่นไงว่าละเปิดไว้ เปิดไว้ก็ดี อยากฟังเขาจะพูดอะไร แต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่าพูดอะไรการปิดแม่งดีกว่าไม่ฟังละเกลียด ไปแล้วครับ ใครคือผู้โชคดีไอ้นี่แน่เลยกูว่าแล้วไปดีรออะไรอ่ะ ยิงยิงครับผมโอเค เดี๋ยวนี้ไม่โดดง่ายจังวะ เรียบร้อยครับข้างล่างใครโดนก็ไม่รู้ โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วครับ อยู่ไหมอ่ะอยู่ไปก็ตายดิแตกไปครับ เฮ้ยปืนผมก็เอาอยู่ ปืนผมก็เอาอยู่ ไปอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม อย่าโดดมาจากด้านข้างก็พอละ เดี๋ยวทำไมปืนนี้พอยิงแล้วมันนี่วะมันค้างวะ สงสัยยิงแล้วต้องกดสลับหรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นโอเคเพื่อนมาแล้วอะไรอย่ายุ่ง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 กับกู อย่านะอย่านะ โอ้โหระเบิดก็ขยันปาเหลือเกินนี่โดนไปเม็ดนึง แล้วก็สลับโอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง เอ้ย ปืนผมยิงทะลุหรือเปล่า ยิงดิ ไม่รู้ว่ะไม่ลองละ ยิงปกตินี่แหละนะครับปืนกลแรงกว่าเยอะ อย่าตายก็พอเพื่อนอ่ะ เฮ้ยดูดีๆนะเว้ย โอ้โหแล้วคือผมดีใจมากเลยไอสัตว์เลี้ยง Shooting Star ของผมอะแม่งไอ้นี่เว้ย มันแก้แล้วไง มีเต้นอยู่ ไปไหนแล้วเพื่อนเราตายยัง โอเคนึกว่าตาย นี่ต้องเจอตัวตึงโคราชนั่นหน่อย เกือบไม่รอด โอ้โหมาแล้วข้างหน้ามา มากันเยอะจังวะ ตอนนี้ เหลือผู้รอดชีวิตอยู่4คนนะครับตอนนี้ น่าจะพอได้อยู่ เฮ้ย ขอเล่นข้างล่างหน่อยละกันโอเคแล้วก็หมุนกลับมาที่เดิม เอาแต้มเอาแต้ม เอ้ยมาแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โหไอ้เหี้ย แม่ง วิ่งเร็วจัดเลยนะมึง ตามครับตามประชากรมันมีเพิ่มขึ้นแล้วครับ1คนคือผมเองนี่แหละ โอ้จะกระโดดด้านข้างหน่อย โอ้โหเลือดขนาดนี้เจ้าอะไรไปสู้โอ้โห ตายซะด้วย ไปวิ่งขึ้นไปใหม่ครับบนหอ3คน ไป เอิบเอิบโอเคมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เพื่อนทะลวงขึ้นไปแล้วไปสี่ไปสี่ ก็ โดนสี่ตรงนี้เหมือนมีอ้าวไม่ใช่เหรอสงสัยตาฝาดเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ อ้าวไปไหนแล้ว วิ่งไปข้างนอกแน่เลย เอ้ามาจากไหนเนี่ยโอ้ยคนนี้มันถือมีดด้วยถือมีดวิ่งเร็ว แตกไม่รอด ปึ๊บเอ้ากดกระโดดไม่ติดชิบหายเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องโดดจนชินอะตรงเนี้ย เผื่อแบบเจอพวกบัง เอาแล้วทำไมต้องเป็นผมที่เป็นด้วยวะ นี่เลย มาแล้วครับ ฟึบ ฮึบไอ้เหี้ยโอ้โหพลาดจัดเลย พลาดจัดบอกเลย แม่งเลย แต่ไม่น่าจะเล่นยากนะตรงเนี้ย เลี้ยวเลี้ยวหลบก่อนหักหลบเลย กูมาแล้วเพื่อนโอ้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  ตรงนี้ก็ได้วะ โอ้ย จะตายจะตายวัยรุ่น เลือดเหลือ398เอากับใครได้บ้างวะเนี่ย เอานึกว่าตบได้ชิบหาย โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยแพ้ระเบิดโอ้โหเลือดเหลือ38ครับรอดมาอย่างหวุดหวิด รอดมาได้ไงก่อน โหยไปแล้วอยู่คนเดียวซะด้วย อยู่ไหนดี โอ้โหตรงนี้แตกกันหมดเลยวะไอ้เหี้ย โอ้ยแตกหนึ่งใครวะ โดนลูกหลงไปดิคุย ไปแล้ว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 ไม่อยู่แล้ว แตกครับผม ไปแล้วยิงเลยยิงเลยเปลี่ยนลูกแป๊บเอ้ยธนูตัวนี้เปลี่ยนลูกช้าจัด อยู่คนเดียวก็ได้วะ ไม่ต้องอยู่กับใคร วุ่นวาย เดี๋ยวระเบิดเช็ค ทำอะไรไปรุ่นเอ้าแม่งสไลด์หล่นเลย ตามมาแล้วมันตามมาแล้ว เดี๋ยวออกจากตรงมุมนี้ก่อนไม่ค่อยไว้ใจ เอ๊ะเหลือตัวเดียวซะด้วยว่าไงวัยรุ่นโอ้โหจะเล่นกระโดดกับผมเหรอ เริ่มเปิดกล่องมาแล้ว มาเข้ามุมมา เอาเฮียไม่เข้ามุมอะ ไปละ อุ้ย เอ้ยพวนไอ้เฮียกูตกไอ้สัตว์ ยิงแม่งเลยนี่ อู้หูตามมาติดเลย ไปแล้วไปแล้ว มาเฮ้ยเฮ้ยล่องหนล่องหน ไปแล้วดิรออะไรอ่ะเฮีย เฮ้ยโอ้ไอ้สัตว์เลยตามมาหากูอีกโอเคครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับไปไว้เจอกันคลิปหน้า บาย